สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม นายศุภชัย ใจพล วันนี้จะมานำเสนอการใช้งานคำสั่ง textcolor แล้วก็ textbackground ในโปรแกรม C++ ครับผม วัตถุประสงค์สามารถอธิบายการใช้งานคำสั่ง textcolor แล้วก็ textbackground ได้ครับผม 2. สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโปรแกรม C++ ได้ครับ ในคำสั่งที่ 1 นะครับ จะเป็นคำสั่ง textcolor เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพ อยู่ในไลบรารี stdio.h ต้องเขียน sharp include conio.h เสมอนะครับ รูปแบบการเขียนโปรแกรมบรรทัดที่ 1 เราจะเขียน textcolor ตามด้วยรหัสสีปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 2 จะเป็น cprintf แล้วก็ตามด้วยข้อความที่เราต้องการแสดงผล แล้วก็ปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนนะครับ ส่วนคำสั่งที่ 2 จะเป็นคำสั่ง textbackground นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีพื้นหลังตัวอักษร ในการแสดงข้อมูลออกทางจอภาพครับ อยู่ในไลบรารี stdio.h ต้องเขียน include conio.h เสมอนะครับ รูปแบบการเขียนโปรแกรมบรรทัดที่ 1 เราก็จะเขียน text background แล้วก็รหัสสีปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 2 จะเขียน textcolor ตามด้วยรหัสสีแล้วก็ปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 3 จะเป็น cprintf ข้อความ แล้วก็ใส่ข้อความที่ต้องการแสดงผลลงไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวงเล็บปิด แล้วก็เซมิโคลอนนะครับ ส่วนรหัสสีมีดังนี้ครับผม อย่างเช่นเราจะใส่ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็น textcolor ตามด้วยรหัสสีน้ำเงินก็คือ 1 นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด ปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนเป็นต้นครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมนะครับ เราต้องเรียนรู้ว่าคำสั่งมีการใช้งานอย่างไรก่อนนะครับ ครับผม ต่อมาเราก็จะมาเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ในบรรทัดที่ 1 เราจะใส่เป็น library include stdio.h ก่อนนะครับ stdio.h ในบรรทัดที่ 2 นะครับ เราก็จะใส่เป็น include conio.h นะครับผม
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
เราก็จะเติมโครงสร้างของโปรแกรมเข้าไปด้วยนะครับ
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin,
ต่อมาเราก็จะมาเขียนคำสั่งแรกเลยนะครับผม คำสั่งแรกของเราก็คือ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
textbackground นะครับ
suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
แล้วก็ตามด้วยรหัส C นะครับ อย่าลืมปิดท้ายด้วยเซมิโคลอนตลอดนะครับผม ทุกคำสั่งนะครับ ในคำสั่งที่ 2 ก็จะเป็น textcolor นะครับ แล้วก็รหัสสีที่เราต้องการนะครับ
Connect the dots straight to the
ปิดท้ายด้วย semicolon เหมือนเดิมนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 3 ก็จะเป็นคำสั่ง c printf นะครับ
Set my heart
ก็วงเล็บตามด้วยฟันหนูนะครับ แล้วก็ ใส่ผลลัพธ์ที่เราต้องการให้แสดงผลออกหน้าจอนะครับ ผมจะเอาเป็น 555666 นะครับ แล้วก็ฟันหนู ปิดด้วยวงเล็บนะครับ แล้วก็ semicolon อย่าลืมใส่ปีกกาปิดตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะ error นะครับ เราไปลอง compile กันเลยนะครับผม ในปุ่ม compile อันแรกนะครับ เราก็จะกดเป็น Alternate F9 นะครับ ขึ้นมาไม่มี error นะครับ แสดงว่าโอเคนะครับ ไปต่อเลยครับ ต่อมาก็ Ctrl F9 นะครับ ให้แสดงผลหน้าจอค้างก็คือ Alternate F5 นะครับผม นี่นะครับ ก็ออกมาตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ตัวอักษรที่เราต้องการก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็ผมเอาภาพพื้นหลัง ตัวอักษรก็คือสีเขียวก็คือหมายเลข 2 นะครับ โอเคครับ ก็พอจะเป็นแนวทางแล้วก็ทำให้เข้าใจในโปรแกรมนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเขียนโปรแกรมของผม จะทำให้พี่ๆน้องๆมีความรู้เพิ่มเติมอีกขึ้นมาอีกสักนิดหน่อยนะครับ สรุปนะครับ textcolor อยู่ใน library standard io.h นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษร ส่วน textbackground นะครับ ก็อยู่ใน library standard io.h เช่นกันครับ ใช้ในการกำหนดสีพื้นหลังตัวอักษรครับ สุดท้ายนี้กับผมพูดติดๆขัดๆในประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ